เริ่มกลับมาเปิดกว้างอีกครั้ง กระจูทะเล
อ่ะจะซื้อกระจูทะเลเหรอคะ ดูสิคะแล้วดูมันพอดีเลยสดมากเลยค่ะ
เอ้า
ไปไหนนะ อะไรเนี่ยทิ้งกันไปไม่บอกสักคำน่ากลัวจะตาย โอ้ยร่มอยู่ไหนนะ จะเอารองเท้าผู้หญิงไปทำไม
ผมบอกว่าไม่ได้เอาไปไง
โอ้ยโดมินจุนไม่อยากเชื่อเลยฮะ ไปไหนมาแต่เช้า
ก็แค่ไปซื้อของเนี่ย ทำไม
ไอ้นี่นะ ฉันต้องการคำอธิบาย ไหนบอกว่าไม่ได้เอาไปไง ผมจะเอาไปเพื่ออะไร แบบนี้สินะที่เขาว่าอย่าช่วยสัตว์สองเท้า ผมจะเอารองเท้าผู้หญิงไปทำไม อาจารย์โดมินจุนเป็นคนพูดไว้ไม่ใช่เหรอ
ผมเหรอ
อืม นายนั่นแหละ
ผมซื้อ กระจูทะเลมาให้
เขาว่าแมวเชื่องมักจะ ไปอยู่ที่ไหนนะ
ใต้เตาผิง
โอ้ใช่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 มันมักไปอยู่ตรงนั้นนะนะ คำโบราณว่าเอาไว้ ถ้ามีรสนิยมชอบรองเท้าผู้หญิงบอกฉันมาตรงๆก็ได้ ฉันมีมากพอๆกับอิมิลดามากอส พอจะแบ่งให้นายได้บ้างอะ
เออผมไม่ได้
เอานะไม่เป็นไรหรอกนะ ทุกคนมีรสนิยมของตัวเองต่างกัน ฉันไม่หลอหรอกนะ ถ้ามีสีหรือแบบที่ชอบแล้วก็บอกได้นะ ฉันจะให้เป็นของขวัญ
โอ้ อะไรกันลุง จู่ๆก็หันกลับมาเนี่ย
ฉันฉันฉันไม่เป็นไรหรอกไปเถอะ
เฮ้ย
เป็นไรไหมครับ ลุกขึ้นไหวไหม เจ็บมากไหม ผมเรียกรถให้เอาไหม
ฉันไม่เป็นไรขอบใจ
แต่น่าจะไปหาหมอหน่อยนะครับ
ไว้ฉันไปเองขอบใจขอบใจ
พ่อครับอย่าไป อย่าไปนะพ่อพ่อครับอย่าไป อย่าทิ้งผมไปเลยอย่าไปเลยครับ อืม สดมากเลยอืมเลือกแบบอร่อยมาซะด้วยอืม เฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรฉันทำเองให้ฉันล้างเถอะนะ จะให้คนมือเจ็บทำได้ยังไงกันเล่า ฉันเป็นผู้อาศัยก็ต้องทำอะไรบ้างจริงไหม โอ้ อุ๊ย
ผมได้จานนั้นมา ในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม จากแหล่งเครื่องดินเผาของราชวงศ์โจซอน ทำโดยช่างที่เก่งที่สุด คุณค่าของมันเนี่ย ประเมินราคาไม่ได้
เอ้ยไม่เป็นไรนะไหนๆมันก็แตกไปแล้วอะฉันยังคิดอยู่ว่าทำไมถึงใช้ถ้วยชามเก่าแบบนี้ ถ้วยชามของนายอะมีแต่เก่าๆทั้งนั้นเลยนะ เหมือนจะแตกใกล้พังอยู่แล้วอะ ให้ฉันช่วยทิ้งไหม
ไม่ต้อง เดี๋ยวผมล้างเองออกไป
เฮ้ยไม่ต้องฉันจะล้างเองไง เฮ้ยไม่ต้องรู้สึกแย่หรอกนะไม่เป็นไร ไม่ต้องเดี๋ยวฉันทำเองเลยนะ ฉันทำความสะอาดเก่งนะอยากดูไหม
เออ เออ เครื่องเคลือบโจซอนนั่นอาจารย์ฮอกยอน เขียนด้วยตัวเอง เออ เอ้ย
อุ๊ Sorry อ้ายก็ได้ เดี๋ยวซื้อใบที่เหมือนเดิมให้ เอาไม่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 ฉันจะซื้อใบที่แพงกว่าให้เลยนะ ที่อีชอนเนี่ยมีเพียบเลย แม้แต่จุดแวะพัก แต่ฉันขอทำความสะอาดก่อนนะ
เฮ้ย อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไม่งั้นผมโยนออกไปแน่
เข้าใจแล้ว ปล่อยฉันสิ
เขาทำผิดข้อหาข่มขู่คุกคามแต่ยอมสารภาพคุณชอนซงอีก็ไม่บาดเจ็บร้ายแรงก็เลยไม่ต้องฝากขังประกันตัวแล้วก็ปล่อยกลับไปได้เลย อ่าหมอนี่มันโรคจิตอะ คอยตามฮันยูราตอนฮันยูรายังอยู่นี่นะถึงขนาดขอคำสั่งศาลสั่งห้ามเข้าใกล้เลยนะเนี่ย
โอ้โหใส่ไม่ได้มีคนแบบนี้คอยตามชอนซงอีคงเครียดน่าดูเลยนะโอ้ใครหัวเล็กจังเนี่ย
แล้วนี่ หมายความว่าอะไรครับ
ครับ
ศูนย์จำลองการตาย ฮันยูราไปที่ศูนย์นั่นด้วยเหรอครับ
อ๋อคือว่า หมอนั่นคอยตามแล้วเห็นว่า ฮันยูราอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งออกมาจากที่นั่นเมื่อเดือนก่อนเนี่ย
ศูนย์จำลองการตายที่ที่ไปนอนในโรงแล้วเขียนลาอะไรแบบนั้นน่ะเหรอเออ แล้วฮันยูราไปทำไมอ่ะ เออ หรือว่าฮันยูราจะเขียนจดหมายลาตายที่นั่น
แปลว่าจดหมายนี่ก็ไม่ใช่ของจริง
<laughs> ไม่เชื่อแฟนคลับบ้าๆได้ยังไงกันแล้ว เออ แต่ก็มีบางอย่างน่าสงสัยนะผมโทรไป สอบถามข้อมูลที่ศูนย์นั่นมาแต่เขาบอกว่า ไม่เคยเห็นฮันยูราไปเลยอ่ะ
เราขอเช็คกล้องวงจรปิดวันนั้นได้ใช่ไหม
ผมขอให้ส่งเทปมาแต่เขาบอกว่ากล้องเสียเมื่อเดือนก่อนก็เลยเช็คไม่ได้อะ
คิดเหมือนกันใช่ไหม ถ้าฮันยูราไม่ได้ฆ่าตัวตายอ่ะ
ถ้าไม่ได้ฆ่าตัวตาย งั้นคนที่ได้ประโยชน์จากการตายของเธอ ก็อาจเป็นคนร้าย
ไปศูนย์จำลองการตายด้วยกันแถมยังขโมยจดหมายที่เขียนที่นั่นมาได้ ฮันยูราแอบคบใครอยู่หรือเปล่า
แฟนคลับคนนั้นบอกว่าจำหน้าตาผู้ชายคนนั้นได้ ถ้างั้นเราต้องหาให้ได้ก่อนว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง
เฮ้ย ใครกันนะ
นั่นอะไรอ่ะ
อ๋อ นั่นน่ะเหรอ แฟนคลับส่งตุ๊กตาหมีมาให้น่ะ น่ารักใช่ไหมล่ะ จะทำอะไรอ่ะ
ผมหา ยู เอส บี ไม่เจอครับ ในบ้านของชองซงอีไม่มีเลยขอโทษครับ
ทำอะไร อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นคนเดียวกันนะ เดี๋ยวผมจะสำรวจดูก่อนว่ามีอีกไหม ไปแต่งตัวเถอะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
เรารอมานานแล้วนะมีกี่อันเนี่ยฮะหนึ่งสองสาม บอกให้รีบหน่อยสิ
ผมจะบอกให้อ้าว พี่ฮยอง
เออสวัสดีครับ
เซมีขอคุยด้วยหน่อยสิ
มาเพราะว่าอยากรู้เหรอ ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครอ่ะ
ก็อยากรู้นะ แต่ไม่ใช่เหตุผลที่มา ฉันมีเรื่องอยากขอร้อง
เรื่องอะไร
อย่าบอกฉันด้วยว่าทรงอี ว่าผู้ชายคนนั้น เขาเป็นใคร ฉันขอร้อง นี่ เธอก็น่าจะรู้ความรู้สึกของฉันนะ ฉันไม่พูดอะไรเพราะกลัวเธอไม่สบายใจ ฉันอ่านบทสัมภาษณ์ของเธอแล้ว เธอบอกว่ามีรักข้างเดียวมานาน ฉันเสียใจนะ ทำไมถึงไม่เล่าให้ฉันฟังเลยอ่ะ หมอนั่นเป็นใคร คนที่ทำให้เซมีต้องเจ็บปวดนานขนาดนี้ ให้พี่ไปจัดการให้ไหม
ไม่ต้องหรอก
อย่าทำแบบนี้สิสารภาพไปเลยดูพี่สิพี่สารภาพบ่อยนะ เหมือนจะไม่ได้ผลแต่เขาก็ยังหวั่นไหวบ้าง เธอก็แค่หลับตาลงแล้วก็ลองสารภาพไป
ยังไงล่ะ
เอ่อถ้าพูดต่อหน้ามันดูยากเกินไปก็ลองโทรสิ พอรับก็บอกว่านี่ฉันชอบเธอนะพูดเสร็จก็วางเลย ถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ย เจอเธอบอกว่าชอบไม่หวั่นไหวก็โง่แล้วอะ เข้มแข็งไว้ แล้วก็อย่าลืมที่ขอนะ คือฉันแอบแวบมาตอนเที่ยงเนี่ย ไปก่อนนะ เซมี่ อย่าตัวยุ่งโทรหาฉันทำไม ฉันบอกให้โทรหาหมอนั่นไง เฮ้ยโทรหาคนที่เธอชอบคนนั้นสิ
อืม อืม
เชิญครับ
อ่ะขอบใจจ้ะ <laughs> คราวก่อนเจอกันแค่แป๊บเดียวเรายังไม่ได้คุยกันเท่าไหร่เลยนะ ที่นี่กับห้องของทรงอีดูต่างกันนิดหน่อยนะ เซ้งมา หรือว่าเช่าหรือว่าพ่อแม่ยกให้เหรอ
เอ่อ มีธุระอะไรครับ
อืม ในเมื่อเป็นผู้จัดการทรงอีเธอก็ต้องกระชับความสัมพันธ์กับฉันด้วยหมายถึงว่าฉันต้องทดสอบก่อนว่าจะอนุญาตให้เธอทำไหม อ๋อจบฮาร์วาร์ดมาเหรอ อ๋ออายุล่ะ เธอยังดูเด็กอยู่เลยมีแฟนหรือยังพ่อทำงานอะไร
เอ่อ เอ่อ คือผมต้องตอบด้วยเหรอครับ
ผ่านเลย ฉันชอบที่เธอไม่พูดมาก คุณสมบัติแรกของผู้จัดการก็คือต้องปากแข็งเวลานักข่าวมาถามอะไรเธอคงไม่ตอบง่ายๆฉันชอบมาก
เอ่อคุณแม่ครับ
อืม นี่คือเบอร์ฉันไว้ค่อยส่งเบอร์โทรเธอมาให้ฉันก็แล้วกัน ถ้าฉันอยากใช้เธออาจจะโทรหาบ้างเปิดโทรศัพท์ไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ เอาจริงสิ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับทรงอีต้องบอกฉันทันทีนะหืม อย่าลืมล่ะ
เออ
อืมคุณครับ ขอเนื้อแดดเดียวมิสุกมาก
เฮ้ยเอาหนวดปลาหมึกไม่ดีกว่าเหรอมันเหนียวกว่าคอเลสเตอรอลก็เยอะ
โอเค หนวดปลาหมึกสองที่มิสุกมากเช่นเดียวกัน
ดีกินเยอะๆเอ้ย พูดจริงๆแล้วเบื่อน่ารำคาญพอไม่ได้ถ่ายหนังก็โทรมาอยู่เรื่อยเลย
ยังไม่เลิกอ่ะ
เออ
เอ็มมาวัตสันยังตื้อนายอยู่เหรอเนี่ย
ใช่ น่ารำคาญจะตายไป เออแล้วนายกับยอนอาล่ะเป็นไงบ้างอ่ะ
เขาตามฉันแจเลยไม่รู้จะพูดยังไงดีเฮ้ย
เออน่ารำคาญเนอะ เวอร์เธอไม่เบียร์ คนก็เลี่ยนบ้างไหมเนี่ย มีแฟนเป็นดาราใหญ่แฮร์รี่พอตเตอร์ เออ เออ ใหญ่นั่นเอสกิโมมาจากไหนเนี่ย
ชอนซงอี ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
อืม ฉันเอาหนังสือมาคืนอ่ะ
เอาหนังสือพวกนี้ฉันให้โดมินจุนของฉันยืมนี่ ทำไมไปอยู่ที่เธอล่ะ
โดมินจุนของฉันอะไรเล่าฉันเป็นคนให้เขามายืมเอง
นี่ เธอเป็นใครอะถึงมาใช้ชายรูปงามแบบนั้นมาเช่านิยายเนี่ย เฮ้อฉันไม่รู้ก็เลยต่อว่าเขาที่ยืมหนังสือเกินกำหนดไปแล้วอะ
ช่างเถอะนะ ฉันมีเรื่องจะถามหน่อย
เธอจะบอกว่า มีผู้ชายอยู่ในรถแต่ว่าหนึ่งวิต่อมาก็มายืนอยู่ตรงหน้าเธอ
อืมอืม
รถของเธอกำลังจะตกเหวแต่ว่าจู่ๆเขาก็มาหยุดรถของเธอเอาไว้
ใช่
แล้วก็หายไปในหนึ่งวิเหรอ
ใช่เลย ทำไมเหรอ
ไปโรงพยาบาลเถอะ ไปนะ
คุณหมอ ห้ามบอกใครว่าฉันมานะคะ เป็นความลับนะ
เออ ไม่ต้องกังวลนะครับ พูดกับหมอได้เลยครับ
ครั้งแรกที่รู้สึกว่ามันแปลกๆมันเหมือนจริงเกินกว่าความฝัน แต่มันก็เหลือเชื่อ เกินกว่าที่จะคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง
อืม
แล้วก็ ฉันมั่นใจว่า ตอนแรกเขายังอยู่ในรถ แต่วินาทีต่อมาเขาก็ช่วยชีวิตฉันไว้ได้
อืมอืม
หมอคิดว่าฉันบ้าใช่ไหม
เฮ้ยเปล่าครับ เล่าต่อเลยครับ
แล้วก็มาถึงเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุด โดมินจุนอ้า
จู่ๆเขาก็ปรากฏตัวพร้อมเสียงฟ้าร้องเลยครับ
ค่ะ เขาไม่ใช่มนุษย์สายฟ้าสักหน่อยแต่ที่แปลกกว่าก็คือ พอฉันลงจากรถเขาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย
เอ้ย
เขียนว่าฉันอาการหนักใช่ไหม
เปล่าหรอกครับ คุณแค่มีอาการภาพหลอนหมู่นี้คุณอาจจะอยู่ในภาวะเครียดมากไปมันเลยเป็นผลกระทบจากความเครียด ผมมั่นใจนะครับว่าภาพหลอนพวกนี้มาจากความเครียดฉับพลันนะครับ
หมายความว่าไงคะ
เวลาอยู่ในภาวะกดดันและเครียดมากเนี่ย คุณกลัวว่าทุกสิ่งที่คุณสร้างมาเนี่ย มันจะทลายลง และสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ได้ โรคเหล่านี้เป็นโรคที่มาจากความเครียดนะครับ ซึ่งอาการเริ่มต้นอาจจะมีหูแว่วแต่ถ้าร้ายแรงก็จะเห็นภาพหลอนได้
แปลว่าฉันเห็นแค่ภาพหลอนเหรอคะ แล้วทำไมฉันถึงเห็นแค่เขาคนเดียวล่ะ
เขาอาจจะเป็นคนที่คุณเจอบ่อย หรืออาจจะเกิดจากจิตใต้สำนึกว่าเขาเป็นคนที่คุณอยากจะพึ่งพา คุณก็เลยเห็นภาพเขาตลอดก็ว่าได้นะครับ
คนที่อยากพึ่งพาเหรอคะ
ครับ แต่คุณเองเวลาอยู่ในสถานการณ์ลำบากและปล่อยให้ตัวเองพึ่งพาคนคนหนึ่งมากเกินไป คุณชอนซงอีอาจทำให้เขาเหนื่อยได้เหมือนกันนะครับ คุณไม่ควรพึ่งพาเขามากเกินไป ให้คิดซะว่าปล่อยลมออกจากลูกโป่งแก้ปัญหาความขัดแย้งในใจด้วยการคุยกับผู้คนหรือหาอะไรทำจะดีกว่านะครับ
มองอะไร
ฉันมองที่ไหนเรา มาทำไมฉันจัดการเองได้
คุณบอกให้มา
จริงเหรอ ฉันเนี่ยนะ ฉันไม่ใช่คนที่จะพึ่งพาใครในเรื่องที่ฉันทำเองได้หรอกนะ ฉันหมายถึงการพึ่งพามันน่าเบื่อฮะฉันไม่ใช่คนแบบนั้น หวังว่านายคงจะไม่รู้สึกว่ามีภาระอยู่ตลอดเวลาหรอกนะ
พูดอะไรของคุณเนี่ย
ฉันบอกว่าฉันทำเองได้ไง
ผมคิดว่ามีคนตั้งใจถอดออกนะครับเบรกมันถึงไม่ทำงานนะ
จริงเหรอคะ
แต่คุณโชคดีมากเลยนะครับ คงไปชนรั้วกั้นใช่ไหมครับเนี่ย
เออไม่ได้ชนเลยค่ะ
แล้วทำไมมันถึงบุบแบบนี้ล่ะครับ ฝากระโปรงเป็นแบบนี้อยู่แล้วเหรอครับ
เปล่าค่ะไม่ได้เป็นนะ
คุณคงชนอะไรเข้านะครับถ้าเบรกไม่ทำงานรถจะหยุดเองไม่ได้หรอกครับ
ช่างคิม
ครับ
ไม่เป็นไปไม่ได้
อะไร
เปล่า ฉันมีนัดกินมื้อเย็นกับพียองคงต้องไปแล้ว
กลับดึกไหม
จะดึกหรือไม่นายไม่ต้องมาสนใจหรอกนะ ฉันบอกแล้วไง ฉันไม่ใช่คนที่จะพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลาและเป็นภาระให้ใครเขาเบื่อ
ใครว่าอะไรมาเนี่ยเป็นอะไรตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว
ก็แค่พูดให้ฟัง